Welcome. I can't wait to chat with you soon. Let me put you on something if you haven't heard her song yet. It's Lisa, Money, and like your Wednesday mood boost. So the this You only estáis viendo con quién estoy. Money สื่อกาลีก็ออกมาชมลิซ่าแบล็คพิง Lisa เช่นเดียวกันครับเรามาดูก่อนดีกว่าว่าสื่อเกาหลีเขาพูดถึงมันนี่อย่างไรบ้างเขาขึ้นหัวข้อว่าลิซ่าแบล็คพิงสามารถทำลายสถิติบนส p o t i f y ด้วยเพลงมันนี่ที่มียอดสตรีมถึง200ล้านครั้งด้วยกันลิซ่าทำลายสถิติอีกแล้วในวันที่14เดือน11ที่ผ่านมาทาง YG ออกมาขิงว่าลิซ่าสามารถทำยอดสตรีมเพลงมันนี่บน Spotify ได้ถึง200้ล้านครั้งกลายเป็นศิลปินเคป๊อปที่ทำสถิตินี้ได้รวดเร็วที่สุดใช้เวลาไไไปเเพีีียงงงทททััั้้้้้สินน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 น65ว่่่่่่าาซึตกอหห็มใใชระ ็นวง b l a c k พิ n k กับ How You Like That ที่ทำยอดสตรีมถึง200ล้านครั้งบน Spotify โดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น87วันซึ่งน้องลิซ่าก็นำอยู่ประมาณ22วันนั่นเองนอกจากนี้เดือนที่แล้วน้องลิซ่าก็สามารถทำลายสถิติยอดสตรีมครบ100ล้านครั้งเร็วที่สุดเช่นเดียวกันโดยเพลงก่อนหน้านี้ก็จะเป็น on the ground s olo ของโรเซ่นั่นเอง โดยเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าก็ติดอยู่บนชาร์ตของอังกฤษ6สัปดาห์ติดต่อกันแล้วและในบิลบอร์ดฮอตหนึ่งถึงสสัปดาห์ด้วยกันคาดว่าน่าจะ3สัปดาห์เร็วๆนี้แหละเมื่อไม่นานมาน,นี้ลิซ่าได้มีส่วนร่วมกับเพลง SG ที่มี DJ s n สเน็กโอซและ m e แกน หลังจากปล่อยออกมาวันที่22ตุลาคมก็ขึ้นอันดับ1บนไอจูนถึง41ประเทศด้วยกันแล้วก็ติดท็อป10ชาร์ตบิลบอร์ดในสาขาเพลง EDM อีกด้วยลงท้ายด้วยยินดีด้วยครับกับลิซ่าอันนี้ข่าวเกาหลีมาลงนะครับว่า YG เนี่ยออกมาขิงเรียบร้อยแล้วเคลมผลงานแล้วว่าสามารถทะลุ200ล้านครั้งบน Spotify มาเร็วเคลมเร็วจริงๆงานนี้จะไม่ให้ทําลายสติได้อย่างไรครับในเมื่อใครๆก็ใช้เพลงมันนี่ใครๆก็ฟังเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าอย่างล่าสุดในงานประกาศรางวัล L O S 4 0นะครับเป็นงานประกาศรางวัลของสถานีวิทยุในสเปนก็มีการใช้เพลงมันนี่ในงานประกาศรางวัลด้วย Bueno, con estoy. ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆสาระอันนี้เพราะภาษาสเปนเนี่ยเป็นภาษาที่มีคนพูดเยอะติดอันดับต้นๆของโลกไปเลยน้องๆภาษาอังกฤษเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นงานนี้น้องลิซ่าน่าจะยังไปได้อีกไกลครับร่วมกับอันนี้ส่งเพลง s g ที่ถูกใจฝั่งอเมริกาใต้เหลือเกินซึ่งอเมริกาใต้เนี่ยก็มีหลายประเทศด้วยกันที่ใช้ภาษาสเปนอย่างเป็นทางการจํานวนประชากรก็เยอะมาหาศาลเลยทีเดียวครับอย่างบราซิลนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าที่เหนียวแน่นมากๆขึ้นเหนือไปนิดนึงครับกับฝั่งอเมริกาสหรัฐอเมริกา เจ้าแม่ดาว t ิกตอกก็มีการใช้เพลงมันนี่ด้วยเธอคนนี้คือดาวติกตอกวัย17ปีชื่อชาลีดามิลิโอมีผู้ติดตามในติกตอกเกือบ130ล้านคนครับฟังไม่ผิดนะเกือบ130ล้านคนเยอะมากเยอะกว่าประชากรหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวผมเคยดูสัมภาษณ์ของเธอเหมือนกันนะครับเขาถามว่าทาไมาเธอดังเธอตอบง่า,ายๆเลยฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันทําไมาดังก็มีการใช้เพลงมันนี่ลงในไอจีของเธอด้วยน่าจะเป็นงานวันเกิดของเพื่อนเธอนั่นเองครับ งานนี้น่าจะถูกใจเด็กๆชาวอเมริกานนับร้อยล้านคนอย่างแน่นอนเพราะดูยอดวิวแต่ละคลิปของเธอสิครับเกือบจะหลัก10ล้านทั้งนั้นตอนนี้น้องลิซ่าครองทั้งอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องลิซ่าแบล็คพิงคของพวกเรางานนี้อันเดียวที่น่าเป็นห่วงนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นเพลงล,ลิซ่านี่แหละ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่นานเพลงมันนี่แซงแลาริสาอย่างแน่นอนบน YouTube เพราะมันนี่เนี่ยยอดวิวเฉลี่ยขึ้นวันละ3าล้านครั้งเลยทีเดียวเดือน2เดือนนี้เราอาจจะได้เห็นมันนี่แซงขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าน้องลิซ่าไม่รู้ชั่วโมงนี้จะแข่งกับใครนะครับเพราะทําอะไรก็ได้ที่หนึ่งไปหมดเพราะฉะนั้นแข่งกับตัวเองเนี่ยแหละดีที่สุดเดี๋ยวเรามาเฝ้ารอติดตามกันนะครับว่าไปอเมริกาคราวนี้น้องลิซ่าจะมีงานอะไรอีกหรือเปล่าจะมีคนดังคนไหนอยากมาฟีเจอริ่งกับเธออีกบ้างที่จริงก็มีฝัั่่่งงงเเเกกกาาาาาหลลีีออมมมมมยยยยคพแตผไได้ทํิปออ เดี๋ยวยังไงจะทําออกมาเพิ่มเติมครับถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ hey,